สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ดีดี
จ้า
ช่องดีดี Channel นะครับ ตอนนี้เราถ่ายเป็นคลิปนะครับ
สวยจังเลย
อันนี้เรากำลังจะ ออกจากหมู่บ้านกกตูมเนาะ
ใช่
นี่ร้านค้านี่มีร้านค้า
อันนี้ครัวข้าเจ้า <laughs> ครัวข้าเจ้า
ไม่รู้เหมือนกัน
ครัวข้าเจ้า ทำคนเดียวก็ได้จ้า
ตอนนี้เราเดินทางไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าน้ำมันจะหมดโอ้ยไม่ใช่
เราจะเป็นสถานที่สวยงาม แห่งหนึ่งเลยอ๋อสวยมาก ได้เอ็กซ์จริงๆด้วย บรรยากาศให้เนาะ
ถ้าเป็นตอนเย็นๆก็น่าเลาะอยู่นะครับแต่ถ้าตอนเที่ยงตอนบ่ายก็ ร้อน
เด็กน้อยไหม แม่นวันนี้ โอ้ย บอกพูด บ้านหลังนี้
อันนี้ก็
สวนพุทราตรงนี้เลย
ไหน
สวนนี้
อ๋ออันนี้เป็นสวนพุทรานะครับ
สวนพุทรา วันนี้เราจะพา FC มาเดินดง
ตัวน้อยเราอยู่นี่นะครับ ไหน
บ้านหลังนี้น่าอยู่มากเลย
อันนี้เป็นสวนยางนะครับ น่าจะเหนื่อยเนาะ เวลาเดินขึ้นโนนเดินขึ้นโนน บรรยากาศก็ไม่ค่อยมีรถเนาะสบาย
สบาย แต่ว่าต้องมีของเราสองคน <laughs> แต่ก็ดีนะคะ ว่าไม่มีใครมองเขาเลยมองมา เท่านั้นแหละ ร้อนเข้าข้ามแล้ว ตรงนี้ตรงนี้
โอ้
อ่ะไปฮะ อะไรเนี่ย แทนแทน FC
ฝั่งตรงข้ามเป็นสวนเนาะ
สวยมากเลยอ่ะ เอาไหม มาจอดนี่เหรอ
เดี๋ยวเราจอดไทยครับ
มุกตา ตาสาวคาเลาะอ่ะใส่รองเท้าไหมลูก เอาละ
ใส่รองเท้าก่อน
สวยมากเลยค่ะ FC อ่ะ เดี๋ยวทำให้ลูกก่อนอ่ะ ซูมเลยป่ะไม่ได้เลย อ่ะหนูดูรองเท้ากันตัวเล็ก
ตรงนู้นเป็นสวนของชาวบ้านนะครับ ก็ สวยพอสมควรนะครับ ที่ตรงนี้ อ่ะมาจับ สวัสดีครับ ดีๆนะครับ ฝั่งนี้เป็นสวน เหมือนสวนมันเนาะ
อืม
ครับผมแต่
แต่มัน บรรยากาศมันโคตร
สวยมากเลยนะครับ
ซูมได้อะ
ถ้าเป็นแบบ
ใช่ไหม
เขาจะเอิญยังวะ
มันเป็น
เป็น อย่างคืออยู่แถวอันนั่นไหมแถวอัน โคราชนะไหมที่เขาจะเป็นแบบ
ทำ รีสอร์ททำอะไรอ่ะ
สวยมากเลยครับ
ที่มันให้
<coughs>
อะไรพูดเลยไม่รู้
ไปต่อ
ไป
เราพักเครื่องรถก่อนนะครับเดี๋ยวเครื่องรถเราน็อกเดี๋ยวรถเราน็อก
ดึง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  เอา รองเท้าแม่หลุดเลย อุ้ย
เอ้า น้องหมามาจากไหน
น้องหมามาจากไหนคะ วัดเหรอหรืออะไรเนี่ย
สวน
สวนใช่ไหมน้องหมามาเลยค่ะตั้ง3-4 ตัว นี่อกดีใจเหมือนเรารู้จักกันเลยนะคะ เป็นไรคะ
เขาบอกอะไรไม่รู้
เขาถามว่าจะไปไหนกัน <laughs> จะไปเที่ยวค่ะ
เอามานี่สิใส่ให้นี่เอามา
เดี๋ยว เอาตัวนางงามด้วยเดี๋ยวตัวนางงามไหม ตัวดำๆนะ เฮ้ย จะไปแล้วเคยเพิ่งจะมาเห่ากันเลยคะ ไม่เอาละ
น่าจะลงมาจากสวนเนาะ ตานั่งดี
นั่งอีกด้วยนี่ เห็นไหมพี่ขับ
เดี๋ยวจะไปแล้วเนี่ย
โอ้ บ๊ายบาย สนุกคนง่าย รอจังหวะกันเฮีย นี่แหละค่ะ ลุ้นว่าเราจะอยู่เราจะไป เราได้ไปต่อว้าว
บ๊ายบายมุกตาบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
วันนี้น้องหมามาจากนู่นเนาะ
ใช่น้องหมาอุ้ย
นู่นมีอีกตัวหนึ่ง
มีเป็นหลายตัวค่ะ 2-3 ตัว เป็นสวน เฮ้ยมายูคา เฮ้ยเพิ่งเห็นยูคาแล้ว เราเพิ่งเห็นยูคา อันนี้น้ำก๊อกน้ำอะไรเนี่ย น้ำแร่ <laughs> มีทุกที่นะคะน้ำแร่ เราจะพา FC ไปดูนะคะไปดูที่ที่เราไปเจอมาแบบสวยมาก ไม่ใช่จะถึงแล้วป่ะเนี่ย
บ่รู้เพื่อน
นี่แหละถึงแล้วเนี่ย สองโค้งนี่ก็ถึงแล้ว ไปเลย ตารู้สึกว่าจะชอบมากนะคะ ไปเลย
บรรยากาศเป็นตาแบบแล้วก็อันทุ่งนาอันทางอันฟังทางวัดอะ ทางวัดไอ้แถวอัน
ถ้าเข้าไปลัดไปฮะแถวลักกันนะ
แถวนั้นน่ะน่าจะเปิดแบบเป็นร้านอาหารเป็นร้านอาหารแบบ
เป็น เนื้อย่าง
เป็นคล้ายๆอันภัตตาคารบ้านทุ่งจังเลยนะ
เนื้อย่าง อ๋อ
น่าจะแบบโอเคอะ
ไปเลย ถึงแล้ว เนี่ย ป่ากล้วยใช่แล้ว ทันทางตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ เราจะเข้าไปทางไหนไปทางนี้ก่อนไหม
อืม ไปทางไหน
เนี่ยเดินไปอีก อันนี้มันเข้าไปสวนนะเจ้า เนี่ยถึงแถวนี้แหละเดินไปอีกตรงป้ายเหลืองๆอ่ะ นี่นะคะ FC เราจะบอกว่าบรรยากาศมันโคตรให้เลยพอแล้วเฮีย เนี่ยโอ้โห แต่เราไม่รู้นะคะว่ามันเป็นสวนของใครเนาะ
ตรงนี้จะเป็นพลานหินนะครับ เนาะ
เอ๊ะอะไรคือพลานหิน
จากแล้วเขาจะเป็นพลานหินเนาะ
นี่ไงเห็นไหม วิง FC สามารถเห็นจะเห็นได้นะคะว่า สวยมาก อันนี้ก็สวยนะคะ FC สวยที่สุดเลยอ่ะแต่อยากรู้ว่าเป็นที่ของใครอ่ะ ให้พี่เดย์ ไลฟ์ต่อนะคะ มาหนูมาหาแม่มา
ถ้าเราไปใกล้ๆจะสวยกว่านี้นะครับ
แต่ถ้าเราจะเข้าไปมันจะเป็นอะไรไหม
แต่เหมือนจะเข้าไปไม่ได้ไม่มีทางเข้า
ได้มันติดทุ่งนาค่ะ
อันนี้เป็นสวนเขานะครับ
แต่มันโอ้ยมันมีมัน
นี่ครับ
มีข้าวมีกล้วย ตามนะ
ผมว่าที่ตรงนี้สวยมากเลย ถ้าเป็นแบบ สไตล์แบบอันหินผาไหม แบบเอ็ดบ้านนะ
นี่ไงเถียงเจ้าเดีย เราก็จะมีอาบอมาเลยค่ะอาบอ
อันนี้ก็เป็นคลิป ชมทุ่งชมสวนแบบคลิปยาวๆเลยนะครับ
มาหน่อยไหม อะไรไม่กินไม่ได้ลูกเอาโบมา เอาโบ
นี่ครับอีกมุมหนึ่ง
เอาโบ
เดๆว่าสวยนะครับ ที่ตรงนี้ ถ้าใครชอบสไตล์แบบนี้นะ
ได้อะไร
สไตล์หินผา
ได้หินผา <laughs> โอ้ยน้องตา
<laughs> อันนี้น่าจะเป็นเถียงของเขานะ ว่าแม่งของกันหน้าสมมติ เดี๋ยว อันนี้เรามีอัมโบนะครับอัมโบหรือวัว เราไปดู
ฮิปโป ฮิปโป ไปเป่าขึ้นหลายท่านี่ อ่ะ ฮิปโป ฮิปโป
ตัวน้อยเราวิ่งเล่นเพลินเลยเพราะว่าไม่ค่อยมีรถเนาะ
ไม่มี
แต่ก็อย่าไปวิ่งใส่วัวนะลูกอย่าไปชนวัวอย่าไปชนวัวเพื่อนเด้อ
ไม่จะเสียตังค์เลย
เดี๋ยวเราจะเดินไปสัมภาษณ์วัวนะครับ
บ้า
อ้าวไม่ใช่เหรอ
คุณคุยกับวัวได้เหรอคะ ไปเดิน รถเราจอดทิ้งที่ไหนได้นะคะไม่ต้องกลัวหาย อุ่นใจ อ๋อมีรถอีแต๊กอยู่
ใช่
เดินขึ้นไปดูไหม ไปหลบก่อนลูก มันจะฮิปโปอะไรไม่ใช่ฮิปโป้
โอ อันนี้วัวใครเอ่ย
วัวตัวนี้นะคะประมาณตัวละแสนค่ะ
ฮะว่าไปทั่วเลย
หนู
อันนี้เป็นทางเข้าสวนนะ
รถมาจะฮิปโป
จ๊ะเอ๋มีใครอยู่ไหมเอ่ย โอ้อยากได้ที่ตรงนี้นะ
เฮ้ยใครอ่ะ ฮะ
เพื่อนมากลับรถ เราก็จะดูน้องวัวกินหญ้านะครับ ตอนนี้เป็นบรรยากาศบ้านทุ่งนะครับ
ตอนนี้คุณตาจะเอาวัวเข้าบ้านแล้วนะคะ แม่คุณตามีวัวเยอะขนาดนี้ตังหลายแสนนะเนี่ย
ถ่ายคลิปตามทาง
ส่วนนี้บอกคะ
ครับ
อันที่นี่พานี่ของพี่วะ อ๋อคุณตาเนี่ย โอ้ยถ้าก็ไม่
สวัสดีครับ มุกตาสวัสดีเราสวัสดีคุณตาเร็ว
เอามือหนึ่งว่าสิมาถ่ายรูป
ครับ
แม่ มาตะเกียงกอกเลยเอาคืองาม
ครับ
เลยมาถ่ายรูป จ้าจ้าที่มายังหัว อ๋อจ้า อ๋อเจ้าของสวนเพิ่น
อันนี้เจ้าของสวนนะครับ
บอกว่าถ่ายเลยอยากได้อะไรมาถ่ายเลยเพิ่นบอก
ป้อนงามขนาด
งามแหม่สาเนาะ
ไอ้ตรง
หินผาน่ะ
ที่เป็นพระลานหินไหม
หนูไม่ได้ไปถ่ายหรอก
ฮักบ่รู้เข้าไปจังได
อ่ะ แล้วว่าย่างเขาไปเลยไอ้เราบอกให้
ข้างไหน เอาเหรอรถเฮาเลย
ฮะรถทางตัวหายอยู่หรือไม่หายหรอก นะคะรถไปนู้น
เอาอุ้มลูกนะ
อันแรกก็สวนกล้วยตาก
กล้วยตันไปเลยคะ อ๋อ กล้วยหอมสิไป
อ๋อนี่สวนกล้วยหอม
กล้วยหอมกล้วยตัน
นะครับเราจะ
อันนี้อยู่กกตูมมั้งคะนี่
แม่
ป้าจะว่าบ้านหนูมา
อันจากแม่สุดาบ้าง
ผู้หนูอันที่พ่อเติมผ้ามันผู้หนูยี่ห้อไหนพี่นกไหม
โอ้นี่น่ะ แค่นก
ก็เกาะ
ก็กอก
แม่นคุณมาเสาเธอพันอยู่ เรามาซื้อมาขายต้มเสียงเป็นก๋วยเตี๋ยวยี่หันมาจ้าก็เอ็ดอันยูทูบนะหันนะจ้ายูทูบแบบ คอนเทนต์
แม่ดากับน้องเบี้ยวก็เห็นยูทูบอยู่หัน
มา
เออการน้องเวียวก็เป็นลูกสาวแม่ดาก็เป็น
จ้าพ่อหนู อ๋อพ่อหนูมาใหม่
โอ้มาใหม่
หนูมาใหม่จะมาจะไข่เยอะ
เออ
ค่ะถึงว่าอะไรนี่คะ คุณลูกหนูไม่เคยเห็นวัว
เออ
กายเคยเห็นวัวค่ะ
<laughs> มุกตาไม่เคยเห็นวัวนะครับ
โปฮิปโปอยู่เรียกฮิปโปนะคะ
มุกตาบอกว่าฮิปโปว่างั้น
แม่จะพาไปดูภูผาดูหินผาค่ะ ให้คุณตาพาวัวกลับบ้าน
ตอนนี้เจ้าของสวนเพิ่นอนุญาตแล้วนะครับเราก็จะ เดินไปชมดูนะครับ
เจ้าของสวนอนุญาตแล้วนะคะบอกว่าดูเลยถ่ายเลยถ่ายเลย
ไปทางไหนนี่ครับ
ไหวเลยครับตามสบายครับ
เฮ้ย
บ่เฮาสิขึ้นไปเฮาไปทางไหนฮะอย่าขึ้นไปทางเทิงทำไม
นี่ครับมีข้างครับ
ไปนี่แม่นบ่ครับ
ไปนี่ก็ได้ครับ
อ๋อ
รถไปนั่นก็ได้แต่มันต้องไต่กระเทนาครับ
อ๋อ
โอ้ มันคือคักแท้จ้ะ พี่ไหม
เนาะ
ครับครบปีนี้แล้วครับมันงานมันเปลี่ยน
อ๋อ
ทำหญ้าเป็น
เนี่ยผมมักมองนี่ไหม
มาแต่ มาแต่แกงกอกแล้วเอาเหลียวบนปีได้คือคักแท้ คักมาบรรยากาศ
แต่ละปีก็มีแต่หญ้าแล้วครับ
จ้ะอันนี้เผือกป่ะคะเนี่ย
ครับเปลือก
ป้า
ใช่
นี่
อ๋อ
ควรผู้ย่างจะสิบแทบสิบได้อันนั้น
อันนี้เป็นกล้วยหอมนะครับ
กล้วยหอมด้วยกล้วยหอมป่ะคะ
ครับกล้วยหอม
อืม
กล้วยหอมเขามาตัวขายพันธุ์มันแล้วก็ลงมาดูแลเลย
อืม
เอามาขายพันธุ์ให้ปลูกแล้วก็บ่ ยอมดูแล
จะเป็นตาในเนาะ
อ๋อครับ ไม่เอามาตัวขายพันธุ์มันเนาะ
ตัวกันปูแล้วก็บ่มาดู
เขามาตัวขายว่าขายดีส่งนอกส่งเนอก
พูนน่ะ
อ๋อ
โอ้ ยิ่งต้นกระเจี๊ยบพร้อมในมุก
ใช่
เนี่ย
อันนี้คือต้นกระเจี๊ยบนะครับ
โอ้เราได้หลายอย่างมากเลยนะคะพี่คะอันบางเมื่อว่างๆหนูออกมาได้ยังไงวะ
ได้อยู่ครับ
โอเคค่ะ
มาเล่นก็ได้ครับ
ค่ะ
ถ้าไม่กลัวยุงกัด
ถ้าไม่กลัวยุงกัดขอบคุณค่ะ
ตอนนี้น้องมุกตาเดินนำเลยนะครับ จะไปขึ้นพลานหินนะครับ
10 กว่านาที
หินใหญ่ๆแล้วก็ขึ้นได้ครับ
ฮะ
ฟังนี่ปะครับ
ขวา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 จ้า
ขวา
อ๋อ
เอาลูกเนี่ย เอาลูกเนี่ยเด้อ เดินตามทาง
เอาแม่อุ้มแม่อุ้มแม่อุ้ม
ตามทางไปไหน
เราจะไปทางผีบอบาทางนี้ก็
พี่
เดี๋ยวแม่อุ้มหนูขึ้นไปหนูเดินช้า เอาบึงเหมือนบริเวณ เอาหนูเดินทางนะคะ
ตอนนี้เราจะขึ้นภูเขานะครับ
สวยมากเลยมุก บริเวณอุ้มได้คนนี้
ไปทางไหนวะ
ไปทางผี
นี่ ตอนนี้เรากำลังขึ้นภูเขานะครับ
โอ้ยเด็ก
เดี๋ยวขึ้นมาถึงนี้ก่อนลูกค่อยเดินค่อยเดิน โอ้
มันไหนว่างๆ คุณว่าเข้ามาก็ได้
ครับผมอันนี้เหมือนงูเลย เห็นไหม คืองูเห่าเลยวะ
มาขึ้นไปข้างบนนี่มาพี่อุ้ม ขึ้นมานี่
สวยมากเลยครับ อันนี้เรากำลังเดินขึ้นไปนะครับ
นี่ขึ้นไปทางนี้อ่ะ มันครบ10ตัวแล้วปะ
มันเป็นหยัง ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นภูเขากัน โอ้ไอ้ไม่มีต้นอันนั้นพร้อมเห็นว่าดอกม่วงอ่ะ
ใช่ปะ
เห็นว่าดอกสีชมพูอ่ะ
ยังวะ
ไม่รู้ต้นอย่าง อ่ะขึ้นไป
เรา ก็บอกให้อุ้มเนาะ
มาพ่ออุ้ม อ่ะอุ้มอุ้ม มาอุ้มอุ้มอุ้ม
พ่ออุ้มกัน ไปกัน โอ้ลมชมทุ่งชม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูก
อันนี้ไม่ได้อยากให้อุ้มเด้คุณนายอยากไปทางคุณไหม
เออแล้วผมก็อยากไป
เราบอกให้ยางไปตามหินพาซอกหินไปยังสิเราบอกค่ะ
มาอุ้มก่อนอุ้มก่อน
มันนี่ค่ำหิ้งมืด เตียก็เสียค่ารถแบบฟินอยู่เนี่ยเขาก็ลงทางพุ่นได้ วันนี้เรามา ปีนภูผากันนะคะ
มันเดินยังไม่ได้ลูกเดินยังไม่ได้เดี๋ยวพ่อไปเลย
มันเดินไม่ได้ อันเดี๋ยว
เดินไม่ได้นี่
คนสียอมวะ
เดี๋ยวขึ้นไปนี่ก่อน
มุกตาเนี่ยบ่ยอมนะคะอ๋อปลูกไว้ปลูกมันทุกหม่องเลยเนี่ย มันมีแต่ป่าลูก เห็นไหม
ยืน
ง่าเอ้าเขาทำอะไรกันคะน่ะ รถหล่ม
อันนี้เป็นบรรยากาศจากมุมบนนะครับ
ขึ้นไปอีกปะเนี่ยตรงนี้มุกตามันจะกิ้งตกนี่มานี่ เด้ นี่ โอ้ยมันได้ตรงนี้วะ
ไหน
ไปตรงนั้นก็ได้
ครับผมอันนี้เราถ่ายจากมุมบนนะครับ ตรงหินผาที่เรา บ่ต้องขึ้นมาบ่ต้องขึ้นมา
ไม่อยากไปละ
มันสิมื่นลงผุนหา
นั่งตรงนี้เนี่ย
โอ้โห
สวยไหม
ครับผมตอนนี้เราก็ขึ้นมา บนพลานหินแล้วครับข้างล่างก็จะมีต้นมะละกอเนาะแล้วก็เป็นทุ่งนาครับผม
ยา
อันนี้บรรยากาศ ตรงนี้นะ
บุ
แบบสวยมากเลยครับ
เจ้าของสวนไปแล้ว
อันนี้เป็นเถียงนาของเจ้าของสวนเขานะครับ
อ๋อเบิ่งผู้ลังกาของผู้ทั้งหมดเลย วิวนะ จุดชมวิวค่ะ จุดชมวิวของ กกตูม
อันนี้เป็นน่าจะเป็นจุดชมวิวของกกตูมได้เลยนะครับ
เจ้าของสวนบอกว่าจะมาตอนไหนก็มาเนาะ มาเลยครับมาถ่ายเลยครับ
ตอนนี้เจ้าของสวน
อนุญาตแล้ว
อนุญาตหมดแล้วนะครับ
เขาเปิดให้แล้ว มาลงข้างล่างดูกัน
เดี๋ยว น้องมุกตา ไปโรงเรียนก่อนเนาะเดี๋ยวพาขึ้นไปนู่นเลย <laughs> ข้างบนนี้ แต่ตอนนี้เราก็อยู่สูงเติบอยู่เนาะ
ลงกันเนอะ ลูกเจ้าสิกิ้งลง ลูกเจ้าก็บอกให้ขจับให้ใบ พักเถอะวะเป็นความให้ไข่มองเพิ่นไปนั่งวิปัสสนาเลยไหมตัวนั้นจ้ะ
ใช่ พาไปเบิ่งปะ ห้ามมีอย่างแปลกๆ
เนี่ย คือปะ วันนี้เราพา FC มาชมภูผานะคะ พอแล้วไหม
เฮ้ยต้นอะไรอย่างนี้อันนี้มีมอสด้วย
มอสปฏิภาณนะคะ
ไม่ใช่มอสขึ้นน้ำหินเนี่ยแหละ
นี่ คือหมองเพิ่นนั่งวิปัสสนานะ
อ๋อตรงนั้น เดี๋ยวดีเดพาไปดูนะครับ เหมือนตรงที่เหมือน
นั่งกรรมฐาน
ที่พระนั่งกรรมฐาน เนี่ยตรงนี้ครับ
แล้วเราฟังนี่เด็ดเด็ดเด็ดเอาตาเด็ด
ตอนนี้ดูมุกตากับแม่มุกตาเต้นก่อนนะครับ อันนี้เราอยู่ข้างบนสูงเติบแล้วนะครับ อันนี้ต้นยังเฮ้ยเหรอ
ฮะ
ต้นมะข้อเหรอ
ฮะ
ต้นมะไงวะ
โมแมน
แม่น
ไม่รู้
หมากเอียงวะเฮ้ยหมากอันนั้นหมากอันเอียงก็สมมอหรือเปล่า
เออแมน
อันนี้คือ มะส้มมอนะครับ
ถ้าเกิดว่าลูก ครอบครัว ล่วงเกินที่สถาน ไปก็ขออภัยด้วยนะคะ
ครับผม ตรงนี้เป็นหิน วางเหมือนซ้อนกันนะครับ ดูคล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆอะไรนะ อันนี้เหมือนหัวเต่าเลยครับ
อะไร
ตรงเนี้ยแล้วก็เหมือนกระดองเต่านะ
เราจะลงไปไงเนี่ย
ถ้าดูแบบมุมนี้ จะเหมือนนก
ถามก่อน
หรือเปล่า แต่ดูอย่างนี้เหมือนเต่าเลยนะครับ
เรามาซื้อปี้กัน
นี่นะครับ ไอ้ตรง ฝั่งนี้จะเป็นหัวนะ ครับผมแล้วก็เป็นกระดอง แต่ตรงนี้เหมือนน้ำเซาะหรือเปล่าหรือยังไงไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวดีๆมาดูตรงนี้ก่อน แต่เหมือนเต่ามากเลยนะครับ นี่ เหมือนเต่าหรือตัวอะไรไม่รู้ดีๆ <laughs> ต้องดูอีกมุมหนึ่งนะครับ นู่นมุกตา มุกตา มุกตา อันนี้เป็นแสงพระอาทิตย์ส่องซอดมานะครับ แล้วก็มีต้นมะขามด้วยเนาะข้างๆ ครับผม เดี๋ยวเราไปดูอีกที่หนึ่งก่อน นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ทาอยู่หันละ เดี๋ยวเจ้าของสวนเขาบอกว่าเดี๋ยวปีหน้าจะแปลนกว่านี้นะครับ อันนี้เป็นทุ่งนา โอ้โห อันนี้เป็นพลานหินหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเจ้าของที่เขาบอกว่าปีหน้าเดี๋ยวทำให้แปลนกว่านี้ <laughs> เขาเจ้าเอิ้นหยัง ก็ถางออกนะ ถางป่าออกนะ เขาบอกว่าใครอยากมาเที่ยวมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวปีหน้าจะเห็นเป็นรูปร่างอะไรเยอะกว่านี้เยอะเลย ตอนนี้ เราก็กลัวตกนะครับ <laughs> แต่สวยมากครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ดีเดย์ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับ <laughs> อ้าว บายบายแล้ว <laughs> สำหรับ FC ทุกท่านนะครับ ที่คอยติดตามดีเดย์และคอยให้กำลังใจทางคอมเมนต์นะครับ สวัสดีครับ